สวัสดีครับพบกับผมนะครับนาต้อนะครับและวันนี้ผมจะพาทุกทุกท่านมารู้จักกับรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับและวันนี้เข้ามาใหม่ๆก็เป็นรถกระบะตอนเดียว นะครับอยู่ที่อยู่ด้านหลังนี่เอง เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ตอนนี้ครับ ตอนนี้เป็นตัวตอนเดียว สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาสีเทาดำและติดคอก ด้านหลังติดแสงด้านหลังใส่ล้อแม็กนะครับเพลาลอยนะครับเพิ่งทำมาสดๆเพิ่งมาจอดถึงโชว์รูมของเราแล้วก็ยังไม่ได้ล้างต้องขอบคุณ Toyota Vision ด้วยที่มีรถให้เราให้ได้รีวิวนะครับตัวนี้ครับ เครื่องยนต์ นะครับ สองจุดแปด ลิตร หก เกียร์มีเกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์ที่เจ็ดนะครับอยู่ข้างๆเกียร์หนึ่งนะครับแต่ที่ไฮไลท์คือผมอยากจะให้ดูแนะนำว่าไอ้ที่เราติดแซงมาเนี่ยติดแซงแบบไหน แซงจริงๆอ่ะตัวนี้เป็นเนื้อเหล็กเนาะ น่าจะสี่หุนแล้วก็สังเกตงานออกงานเชื่อมนะเดี๋ยวพี่จอนซูมดูให้หน่อยงานออกงานเชื่อมมาคือเน้นดีงานดีนะครับแต้มแต้มสีด้วยนะครับเนื้อเหล็กเหล็กหนาถ้านับชั้นกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชั้นจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่ลูกค้าที่จะใช้ว่าบรรทุกอะไรบรรทุกกี่ตันสามตันสี่ตันห้าตันหกตัน อยู่สี่ สี่ ห้าตัน นะครับแล้วก็มีความสูงบางคนก็เอาสูงเท่าหลังคาบางคนก็สูงขึ้นอีกถ้าสูงเท่าหลังคามันจะอยู่เรทประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชั้น นะครับ งานดีงานแน่นเหล็กแน่นมีการกระแทกด้านข้างแต่ไม่ได้ไปเสริมบล็อกข้างหรือว่าไปเสริมตัวค้ำกลางนะครับมันก็แล้วแต่สเปคที่คุณลูกค้านะครับโชว์รูมเราก็ทำให้ได้อย่างเช่นดูล้อ ตัวนี้ เดิมทีเป็นล้อสิบห้าแล้วก็เปลี่ยนมานะครับสองเจ็ดห้าสี่ศูนย์ สิบแปดล้อขอบสิบแปดล้อเป็น ล้อแม็กนะครับอันลอย นะครับนี่มีบอกกิโลด้วยห้าร้อยสี่สิบกิโลนะครับแล้วก็ติดคาลิเปอร์เบรกแล้วก็น็อตแต่งซิ่งสีน้ำเงินจุ๊บเลสสีน้ำเงินนะครับลายซิ่ง อ่าลายก็คล้ายๆลายก็โตน็อต อะไร K A I Z O นะครับแต่ยางนิ่มอยู่ ก็ติดเพิ่มมาได้ให้มันหน้าใหญ่ขึ้นเพราะเดี๋ยวจังหวะที่บรรทุกกันมันบรรทุกไปด้านหลังนะครับด้านหน้าจะลอยเขาก็แต่งขึ้นมาเอาดูล้อล้อหลังกัน ในส่วนล้อหลังนี่อันนี้พิเศษ ถ้าเกิดเป็นชาวบรรทุกบรรทุกหนักก็จะรู้อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ขนาดยางเนี่ย สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สิบห้า ขอบสิบห้าหน้ากว้างแล้วก็ในส่วนของขนาดบรรทุกเยอะแล้วก็สังเกตล้อแม็ก ล้อแม็กก็จะเขียนนะครับ สองจุดห้า T O N ข้างละ สองจุดห้า แสดงว่าสองข้างรับน้ำหนักได้ห้าตันเพลาลอยก็อยู่นี้นะครับ เป็นงานดีงานเนื้อเหล็กหนานะครับแต่เราเอาน็อตธรรมดาอยู่บางคนอยากจะเปลี่ยนเป็นน็อตสี่ก็ได้อยากจะเปลี่ยนน็อตใหญ่ก็ได้นะครับแล้วตัวนี้เป็นล้อแม็ก ความแตกต่างจากล้อแม็กกับล้อกระทะผ่าล้อกระทะผ่าเนี่ยเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กแต่ข้อเสียของเขาก็คือจะอมความร้อนตัวนี้อัลลอยถ่ายความร้อนได้ดีกว่านะครับสวยกว่า นะครับแล้วก็เพลาลอยใส่ให้ นะครับ โอเคมาดูด้านหลังนิดนึงครับพี่จอน นะครับคอกหลัง ถอดประกบได้มีความแน่นหนานะครับตัวนี้ก็ดันต้องดันขึ้นมันจะหลุดเนี่ยแต่ หนึ่งสองสามสามชั้นนะครับตัวค้ำล่างแต่ว่าตัวกันหลังนี่ไม่ได้ไม่ได้ใส่มาแล้วแต่คุณลูกค้า ถ้าใครมาเปลี่ยนนะครับ เพลาเดิมเราคืนให้ เพลาเดิมคืนให้โช้คคืนให้ตัวค้ำแหนบคืนให้ นะครับ แล้วแต่สเปคเลย อะไรที่เราไม่ใส่แล้วเราก็คืนให้หมดเลยแล้วก็มาดูช่วงล่างกัน จอนก้มล่าง ซูมโฟกัสไปข้างล่างให้หน่อย อ่ะโช้ค แหนบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบแหนบเสริมสามแหนบสี่แหนบเดิมสี่แหนบเดิมมีตัวขอล็อกเกี่ยวแหนบให้ นะครับตัวโช้ค ไขว้มีสองตัวนะครับตัวตั้งตัวหนึ่งเปลี่ยนโช้คใหญ่อันนี้ของรวมช่างเขานะครับทำงานดีพ่นสีกันสนิมให้ด้วยเป็นสีดำด้าน เพลานี่เป็นเพลาใหญ่นะครับเนี่ยเพลาลอยรองรับการบรรทุกน้ำหนักได้ดี นะครับยางอะไหล่ที่เดิมมาจากติดกับรถอยู่แล้ว โอเคพูดถึงโดยโดยรวมแล้วถ้าใครจะใช้บรรทุกน้ำหนักเช่นชาวสวนชาวภาคตะวันออกเนี่ยแน่นอนเหมาะสมแน่นอน ในส่วนของ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดาอัตราเร่งดีอยู่แล้วนะครับหรือใครจะบรรทุกไม่หนักมากอยากจะใส่เดิมๆ ไม่ใส่เพลาลอยแต่ใส่คอก แล้วก็เอารวมกับราคารถราคารถมันเริ่มต้นตั้งแต่ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน ไปถึงหกสามสี่ หกศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ตัวโฟมันใส่ได้หมดครับใส่แหนบใส่ได้หมด ใส่เพลาลอยได้หมด ใส่แซงได้หมดแล้วแต่การบรรทุกก็ฝากไว้ครับที่ Toyota Vision ก็มีขายแล้วก็ขอบคุณ Toyota Vision ที่มีรถดีๆให้เราได้รีวิวแล้วก็ให้ข้อมูลกับคุณลูกค้าด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวก็ ฝากพี่จอน วนดูรอบรถให้หน่อย ฝากไว้นะครับกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับน้าต้อ Vision นะครับน้าต้อ Channel นะครับรีวิวนะครับหรือเพจ แล้วก็ Facebook ผมก็เปิด Facebook น้าต้อขอบคุณครับ